เออนะเออบ่ได้คือเก่า
เรื่องก็ไปโรงเรียนแล้วเด้พี่น้อง
มึงไล่กดเลย
เออเพื่อนจะได้ไปโรงเรียนโมงละนะ
ขนาดไล่กด
เจ้าก็ไปได้
ไอ้สองนั่นนี่
ยักเดียวนะบ่าวผมกันเดี๋ยวท่านน้ำมันเดี๋ยวไปอืม
กินการ์ตูนเบิดแล้วการ์ตูนบ่มี
ไปร้านกินรถพี่น้องเขากินดูหรอกินรถละเราพูดกับนี่เถอะ มาละ
เดือนสามเดือนเดือนสี่เดือนเดือนหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ก็จะเดือนเจ็ดจำเกิดที่เรา เดียวกันหรอเพราะว่าเก้าเก้าแล้วก็สามสิบ
ลูกสาวหมวย เจ๊เราต้องเฝ้าอาบน้ำนอนเพราะว่าเราไปไกลเลย งานยุทธสวรรค์ อืม เราต้องเฝ้าไปครับ กำมือละไปสามสิบมาสามสิบแล้ว อืม แค่นี้ จะได้เอียจะไม่ได้มากินกินรถกุ้งเด้อ บอกให้ อืม เอาพี่น้อง ให้นั่งดาวกินกินเลยกินหัวไปถ้าเราได้ไปทำนี่แหละหาอย่างอื่นต่อไป
เยอะเออเดี๋ยวนะพอได้นี่อ้าวเอาคือรายการเถื่อนเอามาได้บอกกินบางเรื่องนะ
โอเคไปลองหากินเราหาอะไรอย่างอื่นก่อน โอ้ตั้งให้บ้าก็ไปรถกินก่อน ร้านสาวตั้งให้
หมดยังไงหมดหมด
กินพวกมัน มาพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะนะโต๊ะโต๊ะนี่เดี๋ยว
เพราะว่า
เป่าไม่ได้ขวดเป่า
ข้าวโพดเนี่ยเอามาตำใส่นี่เนี่ย มันแซ่บเนี่ยไม่ต้องอันใส่น้ำตาลได้อะไรแต่มันเป็นความหวาน อันนี้
ข่อยก็ไม่ได้เครียดอะไรอภัยเราแต่ข่อยมาบ่อยพี่น้องฟัง เพิ่นว่าที่ข่อยเฮ็ดคลิปไปเมื่อวานนี้ตอนอยู่บ้านแม่หมอนน่ะที่ข่อยเฮ็ดคลิปนั่งเว้าไป แล้ววันนี้เราก็เลยมาพิมพ์เราก็ว่า เห็นเพราะว่าลูกคนอื่นน่ะถึงเขาสิเป็นแต่เขาก็ไปโรงเรียนประจำไปโรงเรียนพิเศษเป็นประจำไม่ได้เหมือนพวกเธอไปไปหยุดหยุดไปไปหยุดหยุด ดีแล้วล่ะเอามันออกซะไม่ต้องให้มันเรียนเลยมานะเพิ่นบอกในเชิงแบบมันบ่แม่นแนะนำพี่น้องมันเป็นคนแบบมีอคติคำเว้าเสียดสีรุนแรงนะพี่น้องนะเว้าใส่ใจคนบ่ได้เว้าใส่ใจพ่อใจแม่เพิ่นว่าบ่ต้องเอาไปเรียนดอกให้มันซอยเลี้ยงบ่เป็นอยู่หั่นน่ะซอยเลี้ยงตัวเองบ่ได้เพิ่นว่า ให้พวกสูนี่เลี้ยงมันเป็นไงหาเงินเลี้ยงมัน เอามาเก็บน้ำสูยุ่งสูตลอดเลี้ยงจนใหญ่พุ่นล่ะบ่ต้องให้ไปหรอกเลี้ยงบ่ต้องให้มันจากหยังดอกนะพี่น้องบอกแบบน้องนั้นก็เลยคิดว่าคนคนนี้นะที่แบบแบบบ่เข้าใจแบบอคติถ้าคนเข้าใจมนุษย์รวมโลกนำกันเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วยซ้ำไปนะที่บอกเออจะไม่เกลียดเขียนน้ำบอกบ่แม่นน้ำบอกครั้งเดียวเลยน้ำบอกอยู่บ่เศร้าก็เคยลบแล้วไปเขียนแล้วก็มาบอกอีกแต่มาเล่านี่ก็ ท่านมาอยู่ในกสิบอกถึงเท่านั้นน่ะมันเนาะพี่น้องแบบว่าเว้าใส่เว้ากินใจเฮาเฮาบอกหยังก็บ่ฟังนะแบบแบบดันเฮาเพื่อนนะ แต่จะที่บอกเนี่ยไหนก็บอกไปก็บอกมันทุกสิ่งอย่างแต่ว่าเวลาคนละมันก็จะคอยให้เขาจังยังขึ้นรู้ละบอกว่าบอกบอกโอ้หากันเลย ก็ให้เวลาคนละพี่น้องไอ้ที่มาบอกใส่ใจพ่อแม่ยังน้องมาหน้าเขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเขาช่วยเหลือตัวเองได้หลายอย่างซึ่งเจ้าก็เห็นในคลิปที่ข่อยก็เคยทายเจ้าคนกินข้าวกินน้ำเขาก็กินเองได้ไปโรงเรียนคุณครูพาไปเห็นอะไรนี่เขาก็เห็นได้แต่ว่าขั้นถึงกับไฟเต็มร้อย แต่เขาค่อยเป็นค่อยไปเอ้ยเป็นก็ต้องมาบอกบอกอคติกุ้มเพิ่นนั่นแหละว่าเราคนไล่กันซึ่งเขามองว่ามันขัด เป็นเรื่องที่แปลกขึ้นกันคนนอกสมัยนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องคนนอกนี่แหละอันนี้เขาไม่ได้บอกฝากรวมเขาจะบอกกลุ่มที่คิดแบบนี้เนาะเขาก็แปลกใจว่าคนนอกมาถึงในขนาดนี้กันเนาะ เพราะงั้นมาทั้งคนมาพวกข่อยมาถึงขนาดนี้เขาก็งงคนมาถึงขนาดนี้เพื่อน อันที่ว่าไปดันทุลังก็บ่แม่นในคอมเมนต์นี่คำคนบ่เข้าใจกันดันทุลังคืออันใดเนาะเพื่ออะไรเพื่อให้เว้าใส่กันเอาชนะกันว่าซั่นนะเพื่ออยากเว้าใส่ใจพ่อแม่เอาชนะพ่อแม่เขาว่าซั่นนะทั้งๆที่เด็กน้อยเขาก็ก็สิเว้ามาได้ก็ถือว่าปกติน้องเมฆก็ปกติก็สิเว้าในแง่ที่ว่า มันก็มีหลายคนที่เป็นคือเขาแต่เวลาเขาหลายไปเขาก็ค่อยดีเขาไปเองนะเนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนก็เข้าใจกันล้วนแต่หาคำมาบอกพ่อแม่เขาเสียใจกันเขาก็เลยอยากนำมาบอกในในท้ายคลิปนี้ให้ฟังนะพอดีเขานั่งเล่นเขาเลยไป
เพิ่นให้ขายสองครกก็ได้มันสามกับครกมาเช้า
นี่เสียตลอด
เอา พี่น้อง นี่แม่คนงามแม่เฒ่าข่อย เรามาอุดหนุนลูกสาวพี่น้อง อันนั้นก็เฒ่าพ่อแล้วก็ปิ้งใส่กรอกเหล้า เอา แล้วเอาตำมีอย่างนี้แม่น่ะ ตำข้าวปุ้น ตำซั่วได้พี่น้อง นี่แม่เรากินแล้วก็สิเมียว่าท่านลุงเปิ้นอย่าเอารถ ใช้รถมอเตอร์ไซค์ ไปก็ได้ อันนี้ลูกเคยได้กินน้ำลูกเคยไว้ดีอยากกินเขาพอดี <laughs> ลูกเคยไว้ดีอยากกินเขาพอดีได้ดิ เออ พี่น้องก็จะว่าบักตามึงไว้ดีแม่เฒ่าท้ายคลิปมึงกินน้ำคอยหิวเขาพอดีก็จะกินน้ำมีแม่นี่แหละ
เรื่องของเขาครับ
กล้องเขาเขาเอามาแล้ว อืมโอเคพี่น้องทางคนก็กินเขาพี่น้อง ก็กินเขาแม่น้อยก็ขายน้ำ แล้วก็ขายน้ำยำ
ขายสามหกขายยำ แล้วก็
อืม แล้วมียำน้ำ
ขายสามหกแล้วเป็นยังไง
ยำยังไง
ขายขายสี่หกยำอันหนึ่ง
เออเป็นห้า
มันนี่ค่ะ
แต่ขอบคุณนะ
สองเก้าเราข่อยก็ซื้อข่อยส่งไปแล้วหนูว่าจะคล้องเอามันมีแต่สองมีแต่เก้าสองโอ้ยสี่แปดมันข่อยก็ดีใจเลยมันออกสี่แปด มันเสือกมาออกกันยังก่อนคนข่อยข่อยซื้ออันแปดสี่เสือกออกสี่แปด
ออกล่างออกที่แปด
มาเบิ่งนะไหม สิให้เบิ่งนี่ข่อยก็ดีใจแล้วข่อยมาข่อยส่งไป
บอก เพิ่นประกลับเพิ่นได้แล้วเก้าสอง
เออข่อยไปเบิ่งไปตรวจเบิ่งเอ้ามันบ่มีอ๋อข่อยเสียใจแห้งเลยเลขสองเก้าข่อยนะ
เพิ่น เพิ่นบ่ได้กลับ
เออ ตายแล้วพี่น้องเลย หน้าเหี่ยวอยู่
<laughs>